बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สัมมาโลกาธิปติสัมปติ สัตตังชริอนันติวารังอายาตสา สันติ สันตา ปะระทังปัจจติกา เอเส ธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง
ขอโอกาสพระมหาเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย ปูริตะปารมิงพุทธัง นาถธัมมนุตตรัง อุตตมังจาริยสังฆัง วันทามิสิรสาธรัง ขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์อันเป็นที่พึ่งด้วยเสียงเกล้า ก็ขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์และเพื่อนสาธมิกทุกรูป แล้วก็ขอเจริญพรมายัง ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้มาประชุมกันในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งที่สละเวลามีค่านำภัตตาหารมาถวายแด่พระภิกษุสามเณรเนาะ พระภิกษุสามเณรก็ได้อาศัยปัจจัยจากญาติโยมเนี่ยในการดำรงชีวิตแล้วก็ อาศัยกำลังที่เกิดจากการบริโภคเนี่ยศึกษาพระธรรมวินัยให้ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา แล้วก็วันนี้ก็เป็นวาระของอาตมาที่จะได้มากล่าวธรรมกล่าววินัยเป็นปกิณกะเพื่อเป็นการอนุโมทนาให้โยมสักเล็กน้อย ส่วนเรื่องหัวข้อที่อาตมาจะนำมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บุคคลที่เคยกระทำผิดพลาดในอดีต แล้วก็ได้เหตุได้ปัจจัยได้เจอสัตตบุรุษก็สามารถกลับตัวกลับไปประพฤติเป็นคนดีได้ เหตุที่อาตมาปรารภเรื่องนี้ก็เพราะว่า ในเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาเคยผิดใจกับคนคนหนึ่งโยม เคยไม่ถูกใจกันเนี่ยบาดหมางใจกัน แล้วก็เกิดมีความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นกับอาตมาว่า เกิดชาติหน้าฉันใดโยมอย่าให้ได้เจอคนคนนี้เลยในสังสารวัฏแบบเนี้ย ตอนนั้นอาตมาก็ยังไม่ทราบว่ายังไม่ไม่รู้ว่าตัวเองแบบทำไมถึงคิดแบบนั้นนะก็อาจจะด้วยอำนาจของความโกรธละโยมก็เลยเผลอคิดไปแบบนั้น ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้ว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ทีทีนั้นหลังจากวันนั้นอ่ะ อีกเช้าวันมาอาตมาก็ได้มีโอกาสได้มานั่งทำวัด ที่ในศาลานี่แหละ ปกติก็จะทำวัดตั้งแต่ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีเวลาสักสิบถึงสิบห้านาทีอาจารย์ท่านก็จะได้เทศสอนธรรมะเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าช่วงนั้นน่ะมีประเด็นอะไรที่ในสังคมเกี่ยวกับธรรมะท่านก็จะนำมาชี้แจง แต่ ไม่รู้ว่าวันนั้นท่านนึกอะไรหรือว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าเราคิดอะไรเงี้ยโยมท่านก็พูดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมา ท่านก็พูดว่า ประมาณว่าการที่เราโกรธใครแล้วอ่ะ เราไม่ควรที่จะไป ผูกใจเลยว่า ขออย่าได้เจอเจอคนนี้เลยในสังสารวัฏเนี้ย ทางที่ดีอ่ะเราควรจะทำใจอย่างนี้ดีกว่าไหมว่า ถ้าเราโกรธใครอ่ะเราก็อธิษฐานไว้เลยว่า ขอให้เราอ่ะอย่าได้เจอคนพาลเลย อย่าได้ยินเลยว่าคนพาลอยู่ตรงนี้อยู่ตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ยโยม ถ้าเกิดเราไปอธิษฐานหรือว่าผูกใจว่าอย่าได้เจอคนคนนี้เลย ถ้าเกิดชาติหน้าโยมเขาเกิดมาเป็นบัณฑิตก็ดีเกิดมาเป็นสัตบุรุษก็ดีเกิดเป็นครูบาอาจารย์เงี้ย เราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้ไปพบคุยกับเขาอะไรเงี้ยพอเราได้ผูกใจไปเรียบร้อยว่าเราอ่ะไม่ขอเจอคนคนนี้นะอะไรเงี้ย การที่เราผูกใจอย่างนั้นนะก็จะทำให้เราพลาดโอกาสนั้นไปโยม อ่าเรื่องนี้มันเหมือนกับเรื่องที่ปรากฏในธรรมบทโยมเป็นเรื่องของ อ่าตอนนั้นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็น เขาเรียกว่ากัสสปะฤาษีโยม กัสสปะฤาษีเนี่ยท่านสละเพศฆราวาสออกบวชโยม ทีนี้หลังจากที่ท่านสละแล้วท่านก็อาศัยอยู่ในป่าอยู่ในบรรณศาลาก็คือศาลาใบไม้ ท่านอาศัยการดำรงชีพด้วยการนึ่งใบหมักเม่า อาตมาก็ไม่ทราบว่าใบหมักเม่าทางนี้เป็นยังไงเนาะแต่ทางทางบ้านอาตมามันจะออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงเออท่านก็อาศัยการนึ่งใบหมักเม่าเนี่ยประทังชีวิตโยม ทีนี้อ่ามีบุคคลคนหนึ่ง ที่เกิดความเลื่อมใสกับท่านมากอ่ามาเยี่ยมท่านทุกวันเงี้ย แล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าท่านไม่มีอาหารฤาษีกัสสปะเนี่ย ท่านก็ใจดีอ่ะก็นำใบหมากเม่าที่เป็นอาหารของท่านเนี่ยถวายให้กับบุคคลคนนั้น ทั้งสามวันเลยโยมแล้วก็อาศัยปิติที่เกิดจากการทำบุญนั่นแหละ ไอ้หล่อเลี้ยงชีวิตอ่าคือไม่ต้องทานอาหารนะเกิดปิติก็มีความยินดีอย่างเงี้ยอิ่มใจอะทางบ้านบ้านเราเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะ ทีนี้บุคคลนั้นอะพอได้รับการ ถวายทานจากฤาษีเนี่ยก็เกิดความเลื่อมใสมากก็ให้พรไปเลยบอกท่านเลยว่า เรา ต้องการจะให้พรท่านแปดประการขอมาได้เลย แต่ว่าฤาษีนั่นน่ะ ถ้าเป็นเราเนี่ยน่าจะขอแบบขอเช็คเปล่าเงี้ยเดี๋ยวเอามาใส่ตัวเลขเองอะไรเงี้ยนะแต่ท่านฤาษีเนี่ยท่านกลับขอว่าขออย่าได้ยินเลยว่าคนพาลอยู่ตรงนี้หรือว่าขออย่าได้เจอคนพาลเลยเนี่ยโยมเป็นการวางใจที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะถ้าเราเกิด ความคิดที่จะผูกอาฆาตหรือว่าพยาบาทใครอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เราผูกใจไว้กับเหมือนกับฤาษีกัสสปะนี้แล้วกันเนาะนี่ก็เป็นอุบายที่ อาจารย์ท่านได้ให้กับอาตมาไว้ ทีนี้อาจารย์มาก็จะขอยกเรื่องราวอีกสักเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ว่าถ้าเราเกิดไปผูกใจกับใครไว้เงี้ย ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงโยม ก็เหมือนกับ พระเทวทัตที่เคยผูก อาฆาตไว้กับพระศาสดาโยม ไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนอ่ะก็ทั้งสองคนเนี่ยเมื่อเวลาเจอกันก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเสมอทำให้เป็นเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในชาดกก็ดีในพระสูตรก็ดีแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้พระพุทธเจ้าปรารภชาดกนั้นมาสอนก็ดีโยม เนี่ยถ้าพระเทวทัตผูกใจอย่างเงี้ย สมมติถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างอาตมาไม่ถูกใจคนคนนั้นถ้าเกิดอาตมาผูกใจกับเขาไว้อย่างเงี้ยโยม แล้วตลอดสังสารวัฏที่ยาวนานอย่างเงี้ย ถ้าเกิดวันใดที่เขา อธิษฐานอยากจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ดีอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีอย่างเงี้ยการที่เราผูกใจอาฆาตของเขาอ่ะก็จะยาวนานต่อไปเป็นไม่สามารถจะนับได้เลยนะโยม แต่ถ้าเขาสามารถแบบบรรลุอรหันต์ไปเสียการที่เราผูกเวรอาฆาตกับเขาอ่ะก็จะสั้นลงใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นการผูกใจไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ทีนี้ที่อาตมารก ยกเรื่องพระเทวทัตมาก็เพราะว่า ถ้าในศาสนานี้นะ ถ้าพูดถึงคนพาลนะก็คงไม่มีใครที่จะเกินพระเทวทัตแล้วล่ะโยม ดังที่มีเรื่องราวปรากฏมากมาย ตอนเด็กอาตมาก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือก็ดีได้ดูการ์ตูนก็ดีโยมได้ดูภาพยนตร์ก็ดีที่เกี่ยวกับพระเทวทัต พอดูแล้วรู้สึกไงตอนนั้นรู้สึกว่าหมั่นไส้อะโยมหมั่นไส้หรือว่าแบบ โกรธอะไรเงี้ยทำไมถึงว่าต้องมาทำให้พระพุทธเจ้าเราอย่างนี้ทำไมต้องเป็นตัวร้ายอย่างนี้อะไรเงี้ยทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยโยม ที่เราอะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าคนเขียนก็ดีโยมหรือว่าคนที่แต่งเรื่องขึ้นมาเป็นภาพยนตร์ก็ดีอะ เขาต้องการปูทางให้เราคิดอย่างนั้นโยมไม่ให้เราเกลียดเกลียดอะไรแบบนั้นเพราะยังไงอะละครก็ดีหนังก็ดีอะจำเป็นก็ต้องมีตัวร้ายเสมอใช่ไหมโยม ทีนี้เราลองมาดูว่าหลังจากที่พระเทวทัตน่ะทำอนันตริกรรมแล้วอะ จริงอยู่ที่ตอนนี้พระเทวทัตเนี่ยกำลังหมกไหมอยู่ในนรกโยม ด้วยบาปกรรมที่ทำไว้ได้เสวยวิบากในนรกถูกเหล็กแทงจากข้างหลังทะลุข้างหน้าโยมแล้วก็แทงทะลุจากด้านขวาเนี่ยไปทะลุด้านซ้าย ด้านบนศีรษะเนี่ยก็มีแผ่นเหล็กเนี่ย มายึดติดไว้ แล้วก็ด้านล่างข้อเท้าเนี่ยก็จมอยู่ในแผ่นดิน เหล็กโยมไม่สามารถดิ้นไปไหนได้เลย ถ้าโยมนึกภาพไม่ออกก็ลองนึกภาพของไก่อบฟางโยมมีไก่เสียบอยู่บนไม้แล้วก็ปักลงไปในดินเสร็จแล้วก็มีปี๊บมาคุมไว้ จากนั้นก็นำฟางมาคุมไว้แล้วก็จุดไฟเผาโยมเป็นอย่างเงี้ย เออนึกถึงสภาพเทวทัตที่ท่านได้รับเสวยวิบากนะยาวนานขนาดนี้ แต่ในขณะที่เราอ่ะ โกรธท่านก็ดี ไม่พอใจก็ดีอ่ะ ท่านกลับได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าในบ้านเราก็คงว่าเป็นฟันธงอะ ว่าจากนี้อีกแสนกัปอะท่านจะสามารถตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่า อัตสริทธะอย่างเงี้ยโยม ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาตมาขอนะท่านจะมีชื่อว่าอัต อัตริสถะ ในขณะที่เราโกรธท่านเกลียดท่านเนี่ยแต่ท่านกลับได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแน่นอนแล้วว่าจากอีกแสนกัปจากเนี้ยได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแน่นอน แต่ในขณะที่เรา ยังไม่รู้จักคติของตัวเองเลยยังไม่รู้ที่ไปเลยโยมว่าจะไปที่ไหน เพราะฉะนั้นการวางใจอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอ่ะผูกใจที่ถูกต้องอ่ะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญโยม แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่อาตมาจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของบุคคลที่เคย ประพฤติผิดพลาดในอดีตแล้วก็ได้เหตุได้ปัจจัยได้สัตตบุรุษในการแนะนำทำให้สามารถกลับตัวกลับใจในวาระสุดท้ายได้ เรื่องเนี่ยโยมเป็นเรื่อง ของลูกศิษย์พระกัสสปะ ท่านชื่อว่า วิภพันตกะภิกษุ ในสมัยที่พระศาสดาประทับอยู่ในเวริเวรุวันโยม มีภิกษุรูปหนึ่ง ท่าน เป็นคนกระสันอยากสึกก็เวียนไปเป็นคฤหัสถ์โยม เพราะว่าท่านน่ะ ตอนที่ไปเที่ยวบิณฑบาตแล้วก็ไปเที่ยวบ้านของลุงเนี่ยเกิดไปเห็นรูปรูปหนึ่งโยมอยู่ในบ้านลุงซึ่งเป็นช่างทองก็มีจิตยินดีในรูปนั้นก็เลยสึกจากการเป็นพระแล้วก็เป็นคฤหัสถ์ แต่ตอนที่ท่านเป็นพระนะท่านสามารถเจริญจตุตฌานได้นะครับโยมฌานสี่โยม แต่กระทั่งนั้นก็ กิเลสที่มันนอนอยู่ในใจเกิดฟุ้งขึ้นมาโยมก็เกิดมีความพอใจในรูปนั้นก็สึกไป หลังจากสึกไปท่านก็ไป ประกอบอาชีพอยู่ในบ้านบ้านหนึ่ง แต่ด้วยความที่ท่านสึกไปเนี่ยก็กลายเป็นคนขี้เกียจ ชาวบ้านนะก็เคยขับไล่ออกจากบ้าน ด้วยการด้วยความที่ท่านเป็นคนขี้เกียจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงหาอาชีพได้ก็เลยไปคบกับ คนเลว คนพาล ก็พากันไปโจรกรรมก็ใส่อาศัยการโจรกรรมนั่นแหละเลี้ยงชีพผิดตลอดมา จนวันหนึ่งท่านก็ ถูก จาระบุรุษหรือว่าราชบุรุษเนี่ยตำรวจในสมัยนั้นนะจับ จับไพ่หลังมัดแล้วก็เฆี่ยน ไป ทางประตูทิศใต้นะ เพื่อที่ว่าจะไปสู่ที่ตะแลงแกงเพื่อที่ว่าเป็นที่ประหาร แต่เผอิญวันนั้นน่ะท่านกัสสปะซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของท่านน่ะ เดินบิณฑบาตอยู่แถวนั้น พอเจอก็จำลูกศิษย์ได้ก็เลยบอกให้พวกราชบุรุษเนี่ย คลายเชือกลงได้ไหมท่านต้องการที่จะพูดกับลูกศิษย์ของท่าน ท่านก็เลยเตือนสติลูกศิษย์ของท่านว่า ท่านน่ะจงทำจตุตฌานที่เคยทำได้ในการก่อนให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ท่านก็อาศัยคำพูดของพระกัสสปะพระมหากัสสปะเนี่ยสามารถทำจตุตฌานในขณะที่ท่านกำลังถูกราชบุรุษลงโทษอยู่เนี่ย ให้อยู่ได้ ทีนี้พอราชบุรุษเนี่ยเห็นว่าบุรุษผู้นี้ เป็นคนที่ว่าไม่หวั่นไหวถึงแม้ว่าจะเงื้อมมือที่ว่าจะฟันละจะลงโทษละอย่างเงี้ย ก็ไม่หวั่นไหว ท่านก็เกิดความแปลกใจก็เลยไปแจ้งพระเจ้าพิมพิสารโยมพระเจ้าพิมพิสารก็เลยบอกให้ปล่อยบุรุษนี้ แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารก็ไปที่วัดเชตวันกราบทูลเรื่องนี้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านต้องการจะโปรดบุรุษคนนี้ ท่านก็เปล่งโอภาสไปโยมไปจนถึงที่บุรุษคนนี้กำลังถูกลงโทษ อันนี้เป็นความพิเศษของพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระองค์กำลังแสดงธรรมอยู่ก็ดีโยมต้องการจะให้บุคคลไหนได้ยินเนี่ย เสียงของพระองค์ก็สามารถแผ่ไปถึงที่นั่นได้ แต่ถ้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะแสดงธรรมให้ใคร บุคคลนั้นก็จะไม่ได้ยินโยม ถึงแม้บุคคลเนี้ยจะอยู่ห่างไกลจากพระเชตวันเนี่ยกำลังถูกตะแลงแกงเนี้ย ก็สามารถได้ยินธรรมะที่พระพุทธเจ้า ตรัสให้ฟังได้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสให้ฟังก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ป่าโยม หมายถึงบุคคลที่อยู่ในป่าที่รกชัฏเงี้ยออกมาจากป่าแล้วอ่ะก็เหมือนกับคฤหัสถ์ ที่ออกจากชีวิตที่วุ่นวายแล้วโยมมาบวชอยู่ในเพศของบรรพชิตแต่แล้วที่สุดก็กลับไปสู่เพศคฤหัสถ์ซึ่งเป็นอา อาชีพที่วุ่นวายเงี้ยมันสมควรแล้วหรืออย่างเงี้ย บุคคลบุคคลนั้นเนี่ยก็หลังจากที่ได้ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนา สามารถ บรรลุพระโสดาบันได้ในขณะนั้นโยม เสร็จแล้วหลังจากบรรลุโสดาบันแล้วโยมก็เหาะไปที่พระเชตวันก็ขอบรรพชาอุปสมบท หลังจากบรรพชาอุปสมบทก็สามารถ บรรลุพระอรหันต์ในท่ามกลางบริษัทนั่นเองโยม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมายกมาให้ฟัง ว่า คนคนเราอะถึงแม้อดีตจะเคยเลวร้ายอะโยมแต่พอได้เหตุได้ปัจจัยอะก็สามารถที่จะกลับตัวประพฤติเป็นคนดีได้ เหมือนกับ คาถาที่พระ องคุลีมานท่านได้อุทานไว้ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานว่า บุคคลใด ประมาทแล้วในกาลก่อน ภายหลังไม่ประมาทผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น หลังจากที่ท่านปรินิพพานแล้วนะท่านอุบาลีภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องนั้นมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ตรัสถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระองคุลีมานเนี่ย ได้ทำบาปกรรมไว้เป็นมากคือได้ฆ่าคนไว้เป็นมากตอนนี้ปรินิพพานแล้วหรือพระพุทธเจ้าก็ พยากรณ์ว่าท่าน องคุลีมานเนี่ยสามารถบรรลุอรหันต์แล้ว ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสคาถาเพื่อย้ำอีกทีว่า บุคคลใดละบาปกรรมที่ตนทำไว้แล้วด้วยอกุศลด้วยกุศล บุคคลนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างเหมือนดวงจันทร์พ้นแล้วจาก พ้นแล้วจากหมอก เพราะฉะนั้นอาตมาอยากจะบอกญาติโยมว่า ไม่มีใครที่จะ เลวได้ตลอดทั้งสังสารวัฏไม่มีใครที่จะเป็นคนพาลได้ตลอดทั้ง สังสารวัฏนี้แล้วก็ไม่มีใครที่จะเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ตลอดทั้งสังสารวัฏ ตราบใดที่เราทุกคนมีเป้าหมายก็คือการได้ออกจากสังสารวัฏแล้วก็ต้องมีสักชาติที่ท่านได้เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นการที่เราผูกใจไว้ว่าขออย่าให้ได้เจอคนพาลขอให้ได้เจอบัณฑิตคือการวางใจไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ท้ายที่สุดของพระธรรมเทศนานี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ห่างไกลจากคนพาลได้พบกับบัณฑิตได้พบกับสัตตบุรุษให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ต่อไปก็อุทิศ ส่วนบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ ขอโอกาสพระเถระในการเป็นต้นเสียงกล่าวอนุโมทนาญาติโยม สัพพีติโยวิวัชชันตุ
ความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป
สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย